เอาเลยพี่หลักๆเขากินอะไรกันพี่ที่นี่
ก็
แนะนำหน่อย อ๋อนี่เมนู
หมายถึงว่าพอเช้าไม่ค่อยเจอไง
ครับ
มีไอเนี่ยมี
ร้านเอมโอด
เกาเหลา
อาหารเช้าอันดับหนึ่งของขอนแก่น ถ้าอยู่นี่แนะนำเขาจะเป็นไข่กระทะใช่ไหมพี่สั่งทุกกันเยอะๆทุกร้านเลย
เอ้มันมีเอาคนนี้แบบเกาเหลาเครื่องใน
เลือดหมู
เครื่องใน
เออเกาเหลา จิงจี้เหรอพี่
เออไม่ไม่มันก็ใส่ได้หมดเลยมันรวมหมดก็ได้หรือจะเลือกก็ได้ซี่โครงก็มี
เออ เออ เออนี่ที่โครงอะพี่
ปลาส้มยวน
เออ
เออว่ะ
คนเยอะมากเลยครับ Breakfast the famous one at Khon Kaen
เกาเหลาหมู
เออ
เออเกาเหลาสองสองที่
ครับ
เอาอะไรครับ
เอาอะไร เอาขนมปังครับเอาสักกี่คู่ดีครับพี่
ต้องทานไข่กระทะใช่ไหม ทานไหมหรือไม่ทาน
ผมทานพี่ผมทาน ก็เอาขนมปังสัก สองคู่
อ่าขนมปังสองคู่แล้วก็ ไข่กระทะ
ไข่กระทะหนึ่ง
แล้วแฟน
อ่าไข่กระทะ
งั้นไข่กระทะเป็นสามที่
ครับ
แล้วก็เกาเหลาเสียงจีสอง
ครับผม
ขนมปังสองคู่
ครับ แนะนำร้านครับ ร้านเอ็มโอที่จังหวัดขอนแก่นนะ ร้านนี้เป็นร้านใหญ่กว่าเดิมอีกอาหารเช้าอันดับหนึ่งมาตลอดนี่ The number one breakfast at Khon Kaen Thailand เอาอุดหนุนแม่เขาหน่อยเท่าไหร่ ต่อเงินต่อทอง เออสวยดีเท่าไหร่นี่แม่
ตัวละห้าสิบคู่ละร้อย
เอาเอาตัวหนึ่ง นี่นี่เอาของฉันนี่ห้าสิบบาทมีอยู่ อ๋อ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
เออต้นอะไรอะไรมดแดง
อะไรไม่รู้พี่เป็นตัวต่อ
ต้นมดแดงต้นต่อ
เออ
ต้นไก่
พี่เอาวะ ไม่เอา
อ่าป้าสั่งข้าวอ่ะเอาข้าวอ่ะ
เอาข้าวไหมมีข้าวนะ ข้าวข้าวเดี๋ยวผมสั่งให้พี่ผมมาก่อน พี่ข้าวข้าวเปล่าถ้วยหนึ่งสั่งตรงไหนครับ ข้าวเปล่าถ้วยหนึ่งครับพี่
มันก็เหมือนไข่ดาว
อืม
เออพวกเลี้ยงพวกอะไร
ที่นู่นเห็นเขาจะเอาไข่ลงในกระทะร้อนๆหน่อยนะอันนี้ไม่มี
แย่แน่
ครับ
ครับผม
เฮ้ยน้องครับขออีกถ้วย
ข้าวอีกถ้วยหนึ่งครับ
แปลกดี ตอนนั้นเพื่อนพาไปลำปางครับ ลำปางครับ พาไปลำปางจะเห็นเลยเอ้ยไม่เคยกินเลยไข่กระทะ ไม่รู้เลย
เรื่องของฉันมันเป็นอันนี้ว่ะ
ชิมดูได้
โอ้เหมือนกันหมด
มันจะมีไม่กี่อย่าง
มันสุกไหม เอาเกาเหลาไหมมาซดไหม เอาเกาเหลามาซดหน่อยนะ ไงพี่พอจะทำมาบุกเบิก Khon Kaen ได้ไหม ได้นะ ผมเชียร์พี่เต็มที่เลยนะ